ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับผมที่ส่ง food support มาให้นะฮะ
นี่ วู้ ง่า วัวเยอะไปหมด โอ้โหเต็มไปหมดนะฮะ ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับผม นี่ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่
นี่ครับ สุดยอดเยสุดยอดเยของเพิร์ธนะครับ รถเยอะเลย เย้มี bye bye ด้วยเอา bye bye ฮะ
ไม่ทันพูดคำลา จึงจากกันไป ไม่ทันพบหน้า จะต้องมาหาเธอ ที่ไหนมา เมื่อฉันไม่มีใคร เธอไป ไหน ไป ไหนที่ผ่านมา ที่เธอมองผ่าน
เลิกกอง
ผมไม่ได้
สีสันได้